สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู collection เกม PC ของผมนะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเท่าที่เห็นนี้ไม่ครบนะครับ และไม่เยอะด้วยนะครับ ก็ ค้างไปบางเกมนะครับ ซึ่งตกหล่นกันไปก็ปล่อยมันไปนะครับ จะดูเท่าที่มีนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อน ถือว่าผมเล่นเกม PC เยอะกว่าเกมคอนโซลนะครับ เยอะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นแท้นะครับ แต่ว่ามีเกม PC บางเกมที่ ชอบมากถึงระดับที่เก็บแท้นะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่เกม นะครับ เรามาเริ่มดูเกมแรกนะครับ เป็นซีรีส์เกมที่ถือว่าเล่นผมเล่นแล้วติดใจนะครับ จนต้อง มีข้อกำหนดคือจะเก็บแท้ทุกภาคนะครับที่ออก นะครับ ก็ นั่นซีรีส์นั้นก็คือAlien vs Predator นะครับ ซีรีส์นี้ เริ่มต้นจากการที่ผมเล่นภาคแรกแล้วก็ รู้สึกชอบมากนะครับ ก็เลยตามเก็บนะครับ ซึ่งกว่าจะมาตามเก็บไอ้ภาคแรกก็ได้เป็น EA Classic ไปแล้วนะครับ ก็คือ ค่าย EA มันเอาของเก่ามาขายใหม่นะครับ ก็ใส่ไปตลับกระจอกแบบนี้ นะครับ ก็เท่านั้น ภาคแรกก็โอเคครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเกมแนวหลอนแนวใหม่นะครับ จับเอาซีรีส์ในตำนาน 2 เรื่องคือ Alien กับ Predator มารวมกันได้อย่างลงตัวนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ มันมีเกม Alien vs Predator ก่อนหน้านี้แล้ว เกมที่ลงพวก จิ๊บจอยพวก Famicom พวกอะไร แต่ว่า อันนี้ถือว่าเป็นการปัดฝุ่นนะครับ เอา มาทำใหม่เป็นแนว First Person นะครับ สามารถเลือกเล่นได้ 3 เผ่า นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เล่น เผ่าคนครับนะครับ Terran เอ้ยไม่ใช่ Terran เอ้ยอะไรวะ Colonial Marine ครับ นั่นแหละ จะได้ feel มากของเกมนี้ นอกนั้นถ้าคุณเล่นไปอีก 2 เผ่าจบเกมนะครับ ก็ได้ความมันอย่างเดียวนะครับ พัฒนาโดยRebellion นะครับ เอาผ่านไปเกมที่ 2 Alien vs Predator 2 นะครับ ภาคนี้ไม่ได้พัฒนาโดย Rebellion เหมือนภาคแรกนะครับ ถูกพัฒนาโดยค่าย Monolith นะครับ ซึ่งถ้าใครรู้จักเกม Fear นะครับ FEAR นะครับ ค่ายเดียวกันครับ ซึ่งทำออกมาได้ลงตัวมากเขาบอกว่าเกมของค่าย Monolith คุณภาพแทบจะทุกเกมนะครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยได้ทำเกมบ่อยนักนะครับสำหรับค่ายนี้ เป็นภาคที่ลงตัวมากแล้วเนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเล่นแต่ละสายพันธุ์มันจะโดดข้ามไทม์ไลน์กันไปมา เราต้องเล่นให้ครบ3สายพันธุ์ก่อน แล้วก็ หรือเนื้อเรื่องถึงจะต่อกันเป็นทีเดียว นะครับ แนะนำให้หามาเล่นถ้าใครอยากจะเริ่มต้นซีรีส์นี้แนะนำภาคนี้ครับ AP 2นะครับ Primal Hunt ครับเป็นภาคเสริมของภาค 2 หลังจากที่มันโด่งดังประสบผลสำเร็จมาไอภาคเสริมนี่ไม่ได้พัฒนาโดย Monolith แล้วนะครับ ก็พัฒนาโดยบริษัทจิบจอยบริษัทหนึ่งนะครับเนื้อเรื่องก็เกิด 500 ปีก่อนภาคแรกไอ้ก่อนภาคนี้นะครับ original ก็ลงทะเลครับ Predator เทคโนโลยีมันล้ำกว่า รุ่นหลังอีกครับ มันเป็นไปได้ยังไงก็จบข่าวกันไป แต่ก็โอเคครับ ถือว่าในสนุกในระดับหนึ่ง AP 3นะครับไอภาคนี้Rebellion กลับมาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งคนที่เคยพัฒนาภาคแรกนะครับ ก็ มาตรฐานเดิมก็คือ เอ้ยไม่ใช่มาตรฐานเดิม เปลี่ยนมาตรฐานใหม่เน้นการแอคชั่นมากขึ้นครับ ความหลอนน้อยลง นะครับ บู๊กันสนั่นหันจอเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่ชอบแอคชั่นก็มาเล่นนี้ แต่เนื้อเรื่องมันจะโคตรสั้นเลยนะครับ เน้น multiplayer ครับไอเกมนี้ ผ่านไป อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงมากสำหรับใครที่ เล่นเกม PC นะครับ หรือเคยเล่นคงจะรู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า Half-Life เป็นอย่างดีนะครับ ผลิตโดยบริษัท Valve นะครับ บริษัทก๊อกน้ำ เป็นเกมที่โด่งดังมากนะครับ และ Orange Box ก็เป็นการ bundle 5 เกมก็คือ Half-Life 3 ภาค Team Fortress 2 ที่เป็นเกม multiplayer แล้วก็เกมหน้าใหม่ Portal นะครับ เป็นแนว First Person Puzzle ก็คือ เป็นมุมมองบุคคลที่ 1 แล้วก็ให้หาทางแก้ปริศนาแทนที่จะเน้นการยิงนะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมจนมีการสร้างภาค 2 นะครับ อ่ะ ต่อไปArcanum of Steamworks and Magic Obscura นะครับ ในบรรดาเกม WRPG นะครับ คือ RPG ฝั่งตะวันตกทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมานะครับ ผมให้ 3 เกม RPG ที่ตะวันตกที่ดีที่สุดนะครับ เกมแรกก็คือ เกมนี้ Arcanum of Steamworks and Magic Obscura นะครับ เป็นเกม ที่มีการผสมผสาน ระหว่าง เทคโนโลยีและเวทมนต์ได้อย่างลงตัวนะครับ เนื้อเรื่องจะเกิดขึ้นในยุคที่ เทคโนโลยีเริ่มเจริญคือยุคเครื่องจักรไอน้ำนะครับ จะออกเป็นแนว steampunk หน่อยๆด้วยมั้ง แล้วก็ เวทมนต์ก็จะเริ่มถดถอยลงไป นะครับ เป็นยุครอยต่อพอดีนะครับ ซึ่ง ทีมเกมมันก็ work ก็คือ เราจะสามารถเลือกเล่นได้ทั้งสายเวทมนต์หรือสายเทคโนโลยี หรือไม่สังกัดอะไรเลยเป็น pure ๆกำลัง pure ๆก็ได้นะครับ เป็นเกมที่หลากหลายมากและเปิดกว้างมากเป็น open world ที่โคตรกว้างนะครับ แนะนำให้ลองเล่นถ้าใครชอบ RPG ที่เป็นแบบแนวกว้างแล้ว quest อิสระนะครับ มีความอิสระหลากหลายทั้งในทางด้านการพัฒนาตัวละครเลือก quest ทั้งต่างๆ หรือชอบการลงทะเลก็แนะนำอันนี้ เกมนี้นะครับ สุดยอดครับ เสียดายมากที่บริษัท โทริกะนะครับที่ผลิตเกมนี้ ได้ปิดตัวลงไปนะครับ น่าเสียดายมาก ไม่งั้นอาจจะได้เห็นภาคต่อของภาคนี้ก็ได้ของเกมนี้ก็ได้นะครับ เกมที่ 1 ผ่านพ้นไปเกมที่2นะครับ RPG ที่ดีที่สุดก็คือNeverwinter Nights นะครับ ซึ่งสังกัดDungeons and Dragons ซีรีส์ย่อย Forgotten Realms นะครับNeverwinter Nights เป็น RPG ที่ดี นะครับที่สุด ซีรีส์หนึ่งนะครับ ซึ่งอิง หลักการมาจากเกม D&D นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเล่น หรือรู้จักเกมตระกูลซีรีส์ Dungeons and Dragons หรือ D&D เนี่ยจะรู้ว่ามันมีกลไกที่ซับซ้อนมากนะครับ แล้ว Neverwinter Nights เนี่ยเอามาประยุกต์ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ก็ยังคงความซับซ้อนอยู่นะครับ ผสมผสานกันจนลงตัวนะครับ เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดพัฒนาโดยBioWare นะครับ ก็เจ้าของเกม RPG ดังๆ หลายๆ เกมนะครับ ภาคแรกเปิดตำนาน RPG ที่มีความซับซ้อนสูงสุดเกมหนึ่งนะครับ สนุกครับ แต่ถ้าใครเล่นไม่ชอบความซับซ้อนมาก ชอบแนวง่ายๆ สไตล์ JRPG อะไรพวกนั้นจะอาจจะไม่ชอบเกมนี้นะครับ แต่พอดีผมชอบ WRPG นะครับ ถัดมาก็คือภาค 2 นะครับ Neverwinter Nights 2 ภาคนี้ไม่ได้พัฒนาโดย BioWare แล้ว พัฒนาโดย Obsidian Entertainment นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าการฝีมือของการพัฒนาคือเกมเนี่ยไม่กระจอกนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมาก ๆ เลยนะครับ ไม่แพ้ Never ภาคแรกนะครับ มีการพัฒนากฎ D&D ใหม่ ๆ ขึ้นมา มีการใส่คลาสใหม่ ๆ และมีภาคเสริมตามออกมาอีกหลายภาค โดยเฉพาะภาคเสริมล่าสุด พอลงครบแล้วทำให้มีคลาสที่โคตรหลากหลายนะครับ สามารถกลับไปเล่นใหม่ได้เป็นเกือบ10รอบเลยนะครับ โดยที่เป็นคลาสไม่ซ้ำกัน นะครับ แต่เนื้อเรื่องมันก็จะซ้ำๆกันนะครับ ก็หมด อ๋อ รู้แล้วว่าผมลืมอะไรนะครับ เกม RPG ที่ดีที่สุดเกมที่ 3 นะครับ 1 Arcanum ไปแล้ว 2 Neverwinter Nights ไปแล้วนะครับ แล้วก็ 3 คือเกมนี้ครับ The Elder Scrolls 4 Oblivion นะครับ ก็คือนับเป็นตระกูล The Elder Scrolls ไปเลยนะครับ เป็นเกม RPG ที่ดีที่สุด เกม 1 ใน 3 เกมนะครับ เป็นแนวที่เปิดกว้างนะครับ จะ เน้นแบบ Open World มาก ๆ คือ เน้นมุมมองเป็น First Person ด้วย มองคือให้เหมือนกับให้สัมผัสกับ World จริงนะครับ ซึ่งกว้างเหมือนกับ Arcanum แต่ว่า Arcanum จะเป็นแนวมุมมอง แบบมองลงบนหัวนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแนวมุมมองบุคคลที่1นะครับ ซึ่งทำให้ สัมผัสได้ถึง world ที่กว้างกว่านะครับ แล้ว quest ที่หลากหลายมากๆ แล้วก็ตัวละครที่มีชีวิตชีวามากนะครับ ซึ่งพัฒนาโดดก้าวกระโดดมาจากภาค 3 เยอะมาก ภาค 3 ก็ดีนะครับ Morrowind เป็นภาคที่ดีมาก แต่ว่าภาค 4 นี่มันโดดก้าวกระโดดจริงๆเลยนะครับ เหมือน Uncharted 1มา2นะครับ ประมาณนั้นเลย นะครับ ก็ หมดแล้วครับ เท่านี้แหละ นะครับ เกมนี้ ภาค 5 เก็บเป็นคอนโซลไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันก็เอาสุดท้ายนะครับ 3 เกมนี้ ใครชอบ RPG อย่าลืมจัดนะครับ สวัสดีครับ